ขอโทษที่ผมหายไปนาน ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเล่นด่าน Minecraft ซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวด่าน Minecraft นะครับ ซึ่งผมก็จะเรียกว่า นี่ครับ ถ้าเกิดเลเวล 10 เราก็จะได้ปืน cat ปืนแมวนั่นเอง ซึ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือมีปืนถาวรด้วย และซึ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือ เป็นมีดของ Minecraft ครับผม ซึ่งอยู่อันดับท้ายสุดหรือเปล่านะครับแป๊บหนึ่ง แป๊บนึงครับแป๊บหนึ่งครับ ดูครับมีทั้งกล้องนี่ครับ โอ้โห มีด Minecraft โคตรโหด นี่นี่นี่มีกล้องนะครับผมถาวรครับถาวร โอ้โห สุดยอดครับผม เดี๋ยวนี้ผมก็จะมาเล่นให้ทุกท่านดูกันนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกด sub กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดถูกใจให้เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเล่นแล้วกันนะครับ
Go, go, go!
<coughs> ขอโทษครับ พอดีช่วงนี้ป่วย
Round start.
โอ้เจอด่านนี้บ่อยมาก
Fire in the hole! First blood.
เสียงดังชิบหายเลยปาก
Double kill.
โอเค ค่อยลื่นหูหน่อยนิดเออโอเค แตกไปหลัง โอ้โหงั้นกลับมาอยู่กันอีกครั้ง เมื่อกี้มันโอ้ยแหลกแหลกแหลกซ่อนหน่อยจ้าที่รักจ้า
Reloading.
โอเคอยู่ไหนนะ บาเลตน้อย
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอเค แตกไป
Round start.
วันนี้ผมก็จะมาเล่นยาวๆหน่อยนะครับผม อุ้ย แตกแตก งั้นผมขอตัดคลิปไปตอนผมเล่นต่อไปเลยแล้วกันนะครับ กลับไปอีกครั้งแล้ว